คือในการที่เราจะเพิ่มชุดสิทธิประโยชน์ใดๆขึ้นมาเนี่ยผมต้องมีการไป ดูก่อนว่า มันมีผลกระทบอะไรบ้างต่อประชาชนไทยนะครับอย่างของกรณี วัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราพบว่าสถิติของการเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกปี53ถึง55เนี่ย พบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยตกประมาณปีละ 6,000 รายและใน 6,000 รายเนี่ยเสียชีวิต 2,000 รายก็อัตราการเสียชีวิตอยู่ที่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ก็เลยมาดูว่าเราจะมีวิธี จะป้องกันไม่ให้มีผู้ป่วยหรือโรคมะเร็งปากมดลูกรายใหม่ได้ไหมนะก็มีการค้นพบว่ามันมีมะเร็งปากมดลูกอันเนี้ยมันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งสามารถใช้วัคซีนป้องกันได้ในต่างประเทศแต่ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าวัคซีนยังแพงก็จะมีการมาคำนวณกันอยู่ก่อนครับว่าในอัตราค่าวัคซีนสักเท่าไหร่เราสามารถจะบริการให้พี่น้องประชาชนของเราได้ไหมนะช่วงแรกๆเนี่ยอัตราวัคซีนค่อนข้างแพงนะก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามาจนปี 57 เนี่ยเขาก็เลยมาเริ่มทดลองใหม่ที่การเริ่มทำเนี่ยทำตั้งแต่ปี 55 แล้ว นะแล้วก็มาค้นดูปรึกษามาต่อว่าเราจะทำยังไงนะมันมีวิธีการตรวจอยู่ ด้วยของการตรวจมะเร็งปากมดลูกอยู่แล้วก็พบอยู่เรื่อยๆเนี่ยตอนนี้จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นก็จะมาเริ่มดูกันก็มาเข้าสู่คณะกรรมการ เรื่องของการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคก็จะมาตัดสินในปีประมาณปี 57 นะครับแล้วก็เราก็เลยมาเริ่มทดลองที่จังหวัดอยุธยาดูก่อน ว่าเด็กที่เราจะเอามาฉีดเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการติดเชื้อไวรัส เพราะนั้นเราต้องให้ในเด็กที่ไม่เคยได้สัมผัสไวรัสเลยนั่นก็หมายผมพูดภาษาง่ายๆก็คือ ต้องไม่มีเด็กต้องไม่มีอะไรประชากรที่จะได้เนี่ยต้องไม่มีเพศสัมพันธ์มาก่อนเพราะฉะนั้นในโอกาสที่จะติดเชื้อตรงนี้ดังนั้นเราก็เลยมาดูว่าเราจะทำที่ใครได้บ้างตอนนี้ก็เลยโจทย์ก็เลยมาลงว่าเด็กผู้หญิงนะอายุ 11 ถึง 12 ปีซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาฉีดทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ย มันอยู่ในผู้ชายก็ได้อยู่ในผู้หญิงก็ได้แต่ผู้ชายก็จะเป็นคนพาเชื้อไปที่ผู้หญิงแต่ว่าของเราเนี่ยภายใต้ การคำนวณการคิดตัวประมาณและเราป้องกันในเด็กผู้หญิงเรายังไม่ไปถึงขนาดของเด็กผู้ชายด้วยนะครับก็เริ่มทดลองที่จังหวัดอยุธยาว่า ทำมาแล้วเนี่ยนะแล้วก็สามารถบูรณาการไปกับการฉีดวัคซีนปกติได้ไหมก็ทำได้ดีจนปี 60 เราก็เลยขยายเป็นทั้งประเทศนะครับนะเพราะว่าตอนนี้พูฟแล้วครับว่าการใช้วัคซีนจะลดอัตราการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ค่อนข้างสูงครับวัคซีนทุกชนิดจะมีระบบเฝ้าระวังผลข้างเคียงจากการใช้อยู่แล้วนะครับว่ามีอัตราไงเช่นสมมติว่าเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการให้วัคซีนจำนวนมันมากขึ้นแต่อย่างนี้ก็อาจจะมีการทบทวนในตัววัคซีนเนี่ยไม่มีความปลอดภัยหรือเปล่า ถ้า ท่านผู้ฟังลองฟังตามจะเห็นเหมือนกับว่าตอนนี้ที่เรากำลัง คิดค้นตัววัคซีนป้องกันโควิด อยากจะมีการทดลองในสัตว์ทดลองในลิงทดลองในหนูทดลองในมนุษย์ มีการแพ้มีอะไรเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลเนี่ยจนสำเร็จเป็นวัคซีนออกมาเอาไปฉีดแล้วเราก็ยังเก็บข้อมูลอยู่อีกนะครับว่าฉีดแล้วมีอาการผลข้างเคียงมากน้อยเพียงใดถ้ามันมีผลข้างเคียงมากเราก็มีการที่จะทบทวนแต่ต้องเรียนนี้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราเก็บข้อมูลกันอยู่ทั้งต่างประเทศด้วยเราไม่ได้พบอาการรุนแรงนะครับไม่พบอาการรุนแรงที่เกิดจากการใช้วัคซีนอัตราการเกิดผลข้างเคียงอาจจะมีได้เช่นไปฉีดแล้ว ปวดฉีดแล้วมันบวมเนี่ยพบได้ประมาณร้อยละ 1 ถึง 2แค่นั้นเองนะครับอาการที่อาจจะรุนแรงเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือ ฉีดแล้วอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนี่ก็พบประมาณร้อยละ 1 ถึงร้อยละ 2แต่การเสียชีวิตหรือว่าอาการรุนแรงจากการใช้วัคซีนเนี่ยตอนนี้ยังไม่พบเลยนะครับ ปกติวัคซีนทุกชนิดเนี่ยจะมี lot number มันอยู่นะครับเพื่ออย่างที่ผมบอกว่าเราต้องตามดูว่า คนที่ได้รับวัคซีนแล้วจะมีผลข้างเคียงไหมนั้นวัคซีนทุกชนิดมี lot number หมดเราสามารถ track ได้เลยตอนนี้ที่เกิดเหตุการณ์ที่อยุธยาเนี่ยก็เพราะว่าเป็นล็อตหนึ่งขึ้นมาซึ่งอาจจะมีล็อตเนี้ย มาที่เขต 2พิษณุโลกด้วยซึ่งของเราก็ฉีดแล้วแต่ว่าเราฉีดในเด็กเนี่ยไม่มีเด็กคนใดมีอาการเลยครับนั้นยังมีการติดตามแล้วก็เราได้แจ้งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้ช่วยเฝ้าระวังด้วยครับส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมาฉีดวัคซีนไม่ควรจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ป่วยอ่ะคือถ้ายังป่วยอยู่เนี่ยเราจะยังไม่ให้ก็จะเลื่อนเนี่ยในการป่วยเนี่ยอาจจะเป็นอะไรเช่นมีไข้มีอาการเป็นไข้หวัดไหมอะไรไหมอันนี้ก็จะเลื่อนไปเป็นการมันก็สองก็คือพวกแพ้ครับตัววัคซีนเนี่ย มันมีสารประกอบโปรตีนไข่บ้างอะไรบ้างแต่ถ้าพวกนี้พวกที่แพ้ไข่อะไรก็จะเลี่ยงส่วนใหญ่ก็ใช้ซักถามครับ นะก็จะได้ข้อมูลที่จะแจ้งออกมาว่าการเป็นการคัดกรองเบื้องต้นคนที่มีไข้ก็อาจจะเลื่อนไปก่อนนะครับ กรณีที่เกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์เนาะเป็นเหตุไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นจากการไปรับบริการ เนี่ย เราจะไม่มีการพิสูจน์ว่าถูกหรือผิดนะครับก็เมื่อไหร่ก็ตามผู้ไปรับบริการเนี่ย พี่น้องประชาชนไปรับบริการและเกิดเหตุการไม่พึงประสงค์แต่ต้องเป็นพี่น้องที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพนะครับเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยสามารถยื่นคำร้องจากวันที่ทราบว่าเหตุที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นเช่นสมมติ ไปคลอดบุตรแล้วบุตรเสียชีวิตอย่างนี้ก็นะถ้าทราบเมื่อไหร่กันนะหรือว่าไปรับบริการและอาจจะ ตกเตียงนะตกเตียงก็ได้นะครับตกเตียงนะหรือว่าไปฉีดยาแล้วเกิดมันบวมเป็นฝีเป็นอะไรขึ้นมานะครับเราก็จะมีกระบวนการตรงนี้ครับก็วันที่เราทราบเรื่อง ก็ไปติดต่อที่สถานพยาบาลใกล้บ้านเลยก็ได้ครับที่โรงพยาบาลว่าขอยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามมาตรา 41 มาตรา 41 ของระบบหลักประกันสุขภาพก็ทางโรงพยาบาลก็จะส่งเรื่องทั้งหมด ไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาพิจารณาดูครับว่าจะให้การช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อที่จะบรรเทาเหตุแห่งการเกิดนั้นได้ ในอัตราที่ลดหลั่นกันไปซึ่งจะมีอัตราการช่วยเหลือเบื้องต้นผมย้ำนะครับว่ามันเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ปกติทางสถานบริการทางสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลเนี่ยจะให้ผู้ปกครองยินยอมอยู่แล้วครับนะฮะก็ปกติเขาก็จะมีหนังสือแจ้งอยู่ครับก็จะมีการเซ็นยินยอมมาหรือไม่ก็ทางคุณครูผู้ปกครองที่จะดูให้คือต้องย้ำงี้ครับว่า ตอนนี้เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอะไรแน่ถ้าเราจะจำเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนก็มีเหตุที่ พิษณุโลกที่เกิดขึ้นด้วยฉีดวัคซีนตัวนี้เด็กเป็นลม 2-3 คนนะก็ มาที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับก็นอนอยู่วันสองวันก็หายไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ว่าเด็กอาจจะสันนิษฐานว่าเด็กอาจจะตกใจกลัวเรื่องของการฉีดยาหรืออะไรนะครับก็ไม่มีอาการอย่างอื่นจากนั้นจากทั้งประเทศก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรครับจนล่าสุดเนี่ยที่ว่ามีน้องผู้หญิงนะครับได้รับวัคซีนนะครับแล้วก็เสียชีวิตตอนนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าเป็นผลจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า น้องเนี่ยน้องก็ได้รับวัคซีนไปเข็มหนึ่งแล้วไม่มีอาการอะไรเลยครั้งนี้เป็นการได้รับวัคซีนครั้งที่2นะครับอันนี้ก็คงต้องรอให้ทาง สถาบันนิติเวชเขาพิสูจน์จากการชันสูตรก่อนว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ตอนนี้อย่าเพิ่งสรุปครับว่าเป็นจาก วัคซีนเพราะมันอาจจะไม่ใช่ครับ
เอ๊ะถ้าหากว่าในกรณีนี้มาเชื่อมโยงกับพรบหลักประกันสุขภาพมาตรา 41 เนี่ยนะครับ ก็คือมันก็เกี่ยวข้องกับการรับบริการอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้น
อาจจะ
อันนี้มันจะเข้าอยู่ในมาตรานี้ได้ไหมหรือว่ามันคนละอีก
ได้เลยครับเพราะว่านี่เกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นแหละแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแค่นั้นเองนะว่ายังไงนะครับทาง ผู้อะไรผู้ปกครองนะผู้ปกครองของน้องที่ ได้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็สามารถจะยื่นเรื่องให้เข้าใจว่าทาง โรงพยาบาลได้ช่วยดำเนินเรื่องให้แล้วนะครับถ้าที่ผมถามดู ก็เข้าสู่ระบบแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องหมายความว่าถ้าการรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามมาตรา 41 ไม่ได้หมายความว่าต้องเสียชีวิตนะครับท่านอาจจะไปได้เห็น ไม่พึงประสงค์เนี่ยอาจจะบาดเจ็บเช่นอาจตกเตียงระหว่างขนส่งอย่างเงี้ยนะซึ่งไม่มีใครตั้งใจแบบบังเอิญ ตกเปลเข็นอย่างนี้ท่านก็ขอได้นะคือถ้าเป็นเหตุอะไรก็ตามที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในการให้บริการก็สามารถที่จะแจ้งตรงนี้กับทางเจ้าหน้าที่ได้ครับ